เมื่อมีชีวิตอยู่มักทำชั่วเพราะความโลภ เมื่อตายไป กรรมส่งมาให้เป็นเปรต เที่ยวอาศัยอยู่ทั่วไปในพื้นพิภพตามที่ต่างๆ เปรตทุกข์ทรมาน ด้วยความหิว ความเจ็บปวดในลักษณะอาการต่างๆกัน โดยไม่มีหนทางที่จะดับความทุกข์ นี่คือตัวอย่างเปรตบางจำพวก กับความทุกข์ทรมานของพวกเขา หนึ่ง เปรตปากหมู เคยเป็นพระ ชี มีศีล แต่ชอบด่าว่าครูบาอาจารย์และผู้ทรงศีล จึงมีปากเหมือนหมู เปรตพวกนี้ ร่างกายงาม ผิวสวยเหมือนทอง แต่หิวอดอยากปากจู่ ไม่สามารถกินอะไรได้ สอง เปรตกินลูก เปรตพวกนี้เมื่อตอนเป็นคน เป็นพวกทำแท้ง ฆ่าเด็กในท้อง เมื่อตายลงเป็นเปรต ร่างจะเปลือยเปล่า เนื้อตัวเน่าเหม็น มีแมลงวันเจาะตอมตัว อดอยากหิวโหย ผายผอม คลอดลูกเช้าเจ็ดคน เย็นเจ็ดคน แล้วต้องฉีกเนื้อลูกกินด้วยความหิว ไม่รู้จักอิ่ม จนสิ้นใจ สาม เปรตที่เคยตีศีรษะพ่อแม่ เมื่อครั้งเป็นคน เคยตีหัว ทุบตีทำร้ายพ่อแม่ด้วยวิธีต่างๆ จึงมาเกิดเป็นเปรตที่ต้องทรมานตัวเอง ด้วยการเอาค้อนเหล็กแดงตีหัวตัวเองตลอดเวลา จนกว่าจะสิ้นกรรม สี่ เปรตรังแกคนยากจน ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เปรตพวกนี้ เมื่อเป็นคน ชอบกดขี่ข่มเหงรังแกคนยากจน โกงเงินทองผู้อื่น ป้ายความผิดผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตน ตายไปเกิดเป็นเปรตที่หิวกระหาย หาน้ำกินไม่ได้ หิวน้ำใจจะขาด แต่เมื่อได้น้ำมากรอกใส่ปาก น้ำนั้นก็กลับกลายเป็นไฟเผาไหม้ให้เจ็บปวดทรมาน ห้า เปรตเผาป่า คนที่ตอนมีชีวิตได้จุดไฟเผาป่าคลอกสัตว์ เมื่อตายไปเป็นเปรต ตัวเปื่อยเน่าผอมมาก ร่างกายเป็นท่อนไม้ และมีนิสัยชอบเอาไฟมาเผาร่างตัวเอง ให้ทรมานอยู่เสมอ หก เปรตกินสินบน เปรตพวกนี้เมื่อเป็นมนุษย์ได้เป็นเจ้านายรับราชการ แต่ใช้อำนาจหน้าที่อย่างอยุติธรรม โดยเห็นแก่สินบน ตายไปเกิดเป็นเปรต ตัวใหญ่เท่าภูเขา มีขนแหลม เล็บมือคมดุจใบมีดโกนและหอกดาบ ชอบเอาเล็บมือเท้ากรีดร่างกายตัวเองให้เจ็บปวด